ชาวเน็ตถกสนั่นทำไมการที่พระสงฆ์ออกมาช่วยชาวบ้านน้ำท่วมคนบางกลุ่มถึงบอกว่าไม่เหมาะสมความคิดเห็นแตกออกเป็นสองฝ่ายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมากันค่ะซึ่งก็สร้างความเสียหายและความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในหลายจังหวัดทางภาคเหนือและทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนจึงระดมกำลังและทรัพยากรในการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนะคะไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์หลายรูปในจังหวัดน่านค่ะที่ได้ออกมาลุยน้ำท่วมแจกจ่ายอาหารให้แก่ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนแม้จะเป็นการทำดีเพื่อช่วยเหลือคนอื่นแต่กลับมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยค่ะจนเกิดการตั้งคำถามในกลุ่มพุทธที่แท้จริงว่าการที่พระออกมาช่วยเหลือชาวบ้านน้ำท่วมทำไมคนบางกลุ่มถึงมองว่าไม่เหมาะสมฝั่งที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่ตอบตรงกันนะคะว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ความคิดเห็นหนึ่งกล่าวเสริมว่าบางเรื่องมันเกินเลยสิ่งที่ภิกษุทำได้ครับพระพุทธเจ้ามอบธุระไว้ให้ภิกษุสองอย่างคือคันธธุระกับวิปัสสนาธุระเป็นต้นช่วยเหลือคนมันก็อาจจะเป็นความผิดทางวินัยบ้างบางประการผู้ที่ศึกษาในศาสนาพุทธก็จะมองว่าไม่เหมาะสมครับฝั่งที่เห็นด้วยกับการที่พระออกมาช่วยเหลือชาวบ้านก็เข้ามาแย้งว่าพระก็เป็นมนุษย์หากเพื่อนมนุษย์เดือดร้อนก็ควรช่วยเหลือกันโดยเฉพาะสถานการณ์รุนแรงระดับนี้บางก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ควรดูกันที่เจตนาพระท่านเจตนาช่วยเหลือก็ไม่ควรโดนตำหนิแล้วคุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ